มาเข้าสู่ช่วงเรดาร์อนาคต หรือ Strategic Foresight กันต่อ ตามองว่าเริ่มจากระยะสั้น 3 วันข้างหน้า คือวันพฤหัสบดีที่ 11 วันศุกร์ที่ 12 และวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม ตาขอนิยามช่วงเวลานี้ว่าเป็น สภาวะแรงเสียดทานจากการกลับเข้าสู่ระบบ หรือ re-entry friction เพราะหลังจากที่เองหยุดพักในวันรัฐธรรมนูญวันนี้ ร่างกายและสมองของเองอาจจะเข้าสู่โหมดพักผ่อน หรือ idle mode ไปแล้ว พอต้องกลับไปเริ่มงานใหม่ในวันพฤหัสบดี พลังงานมวลรวมของสังคมจะเกิดอาการกระชากหรือ jolt อย่างรุนแรง เองจะต้องเจอกับงานที่ถาโถมเข้ามาแบบคอขวด หรือ bottleneck effect เพราะทุกคนพยายามจะยัดงาน 5 วัน ให้เสร็จภายใน 2 วันที่เหลือของสัปดาห์ คือพฤหัสบดีและศุกร์ สิ่งที่ตาเห็นในเรดาร์คือ ความวุ่นวายของการสื่อสาร หรือ communication chaos ในวันพฤหัสบดี เอกสารอาจจะผิดพลาด อีเมลอาจจะตกหล่น หรือการสั่งงานอาจจะสับสนอลหม่าน ดังนั้นกลยุทธ์สำหรับ 3 วันนี้ คือการตั้งค่าความคาดหวัง หรือ expectation management เองต้องสื่อสารให้ชัดเจนที่สุด ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเร็วแต่ต้องมารื้อทำใหม่ ส่วนในระยะ 7 วันข้างหน้า ยาวไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า ตามองว่ามีแนวโน้มของปรากฏการณ์ความตื่นตระหนกปลายปี หรือ Year End Panic ผู้คนจะเริ่มตระหนักว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะหมดปี 2025 เป้าหมาย KPI หรือยอดขายที่ยังไม่ถึงเป้า จะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ส่งผลให้บรรยากาศในที่ทำงานและสังคมเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียดแฝง หรือ latent stress เองจะได้เห็นคนขับรถเร็วขึ้น คนหงุดหงิดง่ายขึ้น และการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ตาจึงขอเตือนให้เองเปิดระบบเซ็นเซอร์จับความเสี่ยง หรือ Risk Sensor ให้ทำงานเต็มร้อยตลอดเวลา อย่าไหลไปตามกระแสความบ้าคลั่งของโลกภายนอก ให้ยืนหยัดเป็นเสาหลักแห่งสติ หรือ Pillar of Mindfulness ท่ามกลางพายุแห่งความเร่งรีบนี้
มาฟังยายทางนี้บ้างนะลูก ยายมองว่า คลื่นพลังงานของธาตุทั้งสี่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอีก3 วันและ7 วันข้างหน้านี้อย่างชัดเจน เริ่มจากลูกหลานธาตุไฟผู้ร้อนแรง ชาวราศีเมษ สิงห์ และธนู ในอีก3 วันข้างหน้า ยายขอเตือนเรื่องไฟธาตุแตก หรือการใช้พลังงานเกินตัว พอกลับไปทำงานวันพฤหัสบดี เอ็งมักจะใส่เต็มร้อย เพราะกลัวงานไม่เสร็จ ระวังร่างกายจะน็อกเอานะลูก ให้ค่อยๆจุดไฟ อย่าเพิ่งโหมไฟแรง เดี๋ยวฟืนจะหมดก่อนสิ้นปี ส่วนระยะ7 วัน ระวังความใจร้อนจะทำให้ทะเลาะกับคนใกล้ตัว เพราะคำพูดที่ไม่ได้กรอง ต่อมาลูกหลานธาตุลม ผู้ปราดเปรียว ชาวราศีมิถุน ตุลและกุม ในอีก3 วันข้างหน้านี้ ลมจะพัดแรงจนฝุ่นตลบ ข่าวสารข้อมูลจะวิ่งเข้าหาเองจนหูตาลาย ระวังเรื่องการรับสารผิดพลาด หรือฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด เช็คข่าวให้ชัวร์ก่อนแชร์ หรือก่อนเชื่อนะลูก ส่วนระยะ7 วัน ชีพจรจะลงเท้า เองจะมีเกณฑ์เดินทาง หรือต้องติดต่อประสานงานเยอะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพทางเดินหายใจ และภูมิแพ้อากาศ ที่มาพร้อมกับลมหนาว สุดท้ายลูกหลานธาตุดินผู้หนักแน่น ชาวราศีพฤษภ กันและมังกร ในช่วง3 วันข้างหน้านี้ ดินอาจจะสั่นสะเทือนบ้าง จากการเปลี่ยนแปลงตารางงานกระทันหัน แต่ด้วยความนิ่งของเองจะทำให้ผ่านไปได้ ขอแค่เองอย่าดื้อ หรือยึดติดกับแผนเดิมมากเกินไป รู้จักยืดหยุ่นบ้าง เหมือนดินเหนียว ไม่ใช่ดินดานนะ ส่วนระยะ7 วัน ยายมองว่าเองจะต้องเข้าไปแบกรับภาระของคนอื่น หรือต้องไปแก้ปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ให้ถือซะว่าเป็นการสร้างบารมี หรือบำเพ็ญทานบารมีไปนะลูก ผลบุญนี้จะหนุนนำให้ปีหน้าเองสบายขึ้น
ตาขอเสริมมุมมองแบบไอเดียอนาคตนอกกรอบ หรือ unconventional future concept สักหน่อย ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้ โลกกำลังจะเข้าสู่ช่วงรอยต่อของปี สิ่งที่ตาอยากให้เองทำคือการทำ future arbitrage หรือการฉกฉวยโอกาสจากอนาคต กล่าวคือ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังวุ่นวายกับการเคลียร์งานเก่า หรือเคลียร์ backlog ให้เองแบ่งเวลาสัก 10 หรือ 20%มาเริ่มโปรเจกต์ของปีหน้าเลยตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ 1 มกราคม เพราะเมื่อถึงตอนนั้น คนทั้งโลกจะออกสตาร์ทพร้อมกัน การจราจรทางอากาศจะติดขัด แต่ถ้าเอ็งเริ่มวิ่งเหยาะๆตั้งแต่วันที่ 11 หรือ 12 ธันวาคมนี้ เอ็งจะนำหน้าคนอื่นไปหลายก้าว นี่คือหลักการ First Mover Advantage ในระดับจุลภาค อีกเรื่องที่ต้องจับตามองคือเทรนด์การบริโภค หรือ Consumption Trend ในช่วง 7 วันนี้จะมีแคมเปญลดราคา 12.12 ถาโถมเข้ามา ตามองว่านี่คือบททดสอบทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ AI ของแพลตฟอร์มต่างๆ รู้ใจเอ็งดีกว่าตัวเองซะอีก มันจะส่งของที่เอ็งอยากได้ แต่ไม่ได้จำเป็นมาล่อตาล่อใจ ดังนั้นกลยุทธ์กระเป๋าตังเหล็กไหลคือ ให้เอ็งตั้งกฎ 24 ชั่วโมง หรือ 24 hour rule ก่อนจะกดซื้อของชิ้นใหญ่ ให้รอครบ 24 ชั่วโมงก่อน ถ้ายังอยากได้อยู่ค่อยว่ากัน วิธีนี้จะช่วยกรองกิเลสชั่ววูบ หรือ impulse buying ออกไปได้กว่า 80% จำไว้ว่า เงินในกระเป๋าเอ็งคืออำนาจ หรือ power อย่าโอนอำนาจนั้นให้คนอื่นง่ายๆ เพียงเพราะป้ายลดราคาสีแดง
ใช่แล้วลูก เรื่องเงินเรื่องทองต้องระวังให้จงหนัก โดยเฉพาะช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ ยายขอฝากคาถากันกระเป๋ารั่ว ไว้ให้ลูกหลานท่องเตือนใจสักหน่อยนะลูก ไม่ต้องเป็นบาลียากๆหรอก เอาเป็นคำไทยง่ายๆนี่แหละ ท่องว่า มีสติก่อนสตาร์ท มีปัญญาก่อนเปย์ ก่อนจะโอนเงินหรือรูดบัตร ให้เอ็งหายใจเข้าลึกๆ นึกถึงตาและยาย หรือนึกถึงเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตที่เอ็งอยากทำ เงินก้อนนี้เก็บไว้ทำทุนรอนปีหน้าดีกว่าไหม หรือเอาไปทำบุญทำทานแบ่งปันให้คนที่ด้อยกว่า จะได้กุศลแรงกว่าเอาไปซื้อของฟุ่มเฟือยนะลูก ในช่วง3 วัน 7 วันนี้ อากาศจะยิ่งเย็นลง ดูแลธาตุไฟในกายให้อบอุ่น กินน้ำขิงร้อนๆ หรือสมุนไพรฤทธิ์ร้อนบ้าง เพื่อไล่ลมไล่ความชื้นออกจากตัว การที่ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส นั่นแหละคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ ยายอยากให้ลูกหลานทุกคนรอดปลอดภัย ทั้งกาย ใจ และกระเป๋าสตางค์ผ่านพ้นช่วงส่งท้ายปีเก่านี้ไปได้อย่างสง่างาม เตรียมตัวรับโชคใหญ่ในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนะลูกนะ เอ้า ใครที่พร้อมจะไปลุยต่อ เดี๋ยวเอ็งตามยายกับตาไปฟังในส่วนต่อไปกันนะ ตามมานะลูก
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง